พี่นี่พี่มายืนโบกรถอะไรตรงนี้ครับ
ไม่ได้มาบอกรถ
มาทำอะไรครับพี่นี่พาผมมาทำอะไร
จะพามาจัดเต็มจัดหนักไง
จัดหนักกว่ารอบที่แล้วยังมีเด็ดกว่านี้อีกครับ
เพราะวันนี้นะพามาเนี่ยนะหนึ่งร้อยสามสิบร้าน
อะไรครับหนึ่งร้อยสามสิบล้าน
ร้านอาหารอาหารดีอาหารอร่อยอาหารเด็ด
ในงานอะไรมันเขามีงานไหมอะพี่
นี่ดูดู
งานอะไรครับ
เสน่หาชมชิมอยู่ตรงแยกโอเดียนเนี่ยพามาแต่ว่างานเขามีประมาณห้าหกโมงอะแต่ว่ารีบไงมาสามโมงครึ่ง
คือคุณพาผมมาผิดวันอีกแล้วเหรอเอาวันนี้ไม่ผิดวันแต่ผิดเวลาใช่ไหม
ไม่ได้ผิดมาก่อน
มาก่อนแล้วมาทำอะไรก่อนนะครับเนี่ย
ก็เนี่ยก็มาจับจองที่นั่งรอ
โอ้ยเวลายังไม่ถึงทำไงดีครับหาที่นั่งกันก่อนดีกว่าไหม
นั่งเถอะ
ไปนั่งไป
จะมีแต่ความฮาเฮ มาด้วยกันถึงคลื่นเพลง สนุกไปพร้อมกับเสียงเพลง มา shake your body ความทุกข์เหมือนชุดชั้นในที่รอการปลดตะขอแห่งพัฒนาการ ขอต้อนรับเข้าสู่ค่ำคืนแห่งความหฤหรรษ์นับตั้งแต่บัดนี้ไป มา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 ทองทุกราตรีแห่งความงามดูงดงามรามกล่าววาวสุขสันต์ก้าวไปตามดุจดาวแวววับวาววาบวามเฟียวฟาวปรบมือเกลียวกราวเพลิดแผลวพราวเพลิดรับปั๊บโยกย้ายมองสบตากันใจหลุดลอยไปตามเสียงเพลง รามราตรี มหัศจรรย์ราตรี จะมีแต่ความฮาเฮ มาเอิกระทึกกันครื้นเครง สนุกไปพร้อมกับเสียงเพลง สมัครชีวิตที่คิดจะคัก ไม่ยกไม่ย้ายยึกยึกยักยัก ใครมีความสุขมาร้องเย่ มหันซาฮาเฮ
แก
อะไรครับ
ฉันเจอสับปะรด
สับปะรดอะไรพี่อันไหนอันไหน
แกดูแกดูแกเห็นตัวอะไรบ้าง
เฮ้ยนี่มันของกินพี่
เอาจริงเหรอ
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวฟังเจ้าของร้านเขาหน่อยว่ามันคืออะไรนะ
คืออะไรคืออะไรถามเขาดู
ตัวนี้ก็จะเป็นขนมชาววังครับ เป็นขนมโบราณทำโดย handmade ล้วนๆเลยครับ ก็คือจะใช้วิธีการนำแป้งเนี่ยครับ ซึ่งแป้งของเราเนี่ยก็จะมีทั้งแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียวนะครับ มาผสมขึ้นลูก แล้วก็ด้านในเนี่ยครับจะมีไส้ก็คือมีไส้ถั่วกับมะพร้าวที่เอามาผัดให้แห้งนะครับ แล้วก็จะยัดไส้เข้าไป ก็จะเป็นขนมไทยดั้งเดิมที่ตอนนี้หาทานได้ยากแล้วนะครับ วันนี้ผมเองก็อยากจะมาให้กับนักท่องเที่ยวและก็คนที่มาจับจ่ายซื้อของในงานนี้นะครับ ได้มารู้จักว่าขนมตัวนี้เนี่ยมันก็มีอยู่ในโลกใบนี้ และก็มันมีอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ
นี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไร
ตัวนี้จะเป็นถ้ามองดีๆ ก็จะเหมือนกับจระเข้นะครับ อย่ามองเป็นอย่างอื่นนะครับ
เอาแล้วพี่มองเป็นตัวนี้เป็นตัวอะไรครับ ตัวเนี้ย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 
กระต่าย
กระต่ายถูกต้องไหมพี่
ตัวนี้เป็นหมีครับ <laughs> มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าคงจะชอบ ตัวนี้ผมทำเป็นพิเศษเลยนั่นคือตุ๊กแกครับ
อ่าตุ๊กแก
ครับ
มาเป็นจุดเป็นจุดจ้ะ
พี่ชายครับ
ครับ
คุณถูกใจตัวไหน เดี๋ยวผมจะชิมแล้วคุณอยากให้ผมชิมตัวไหนครับ
ตัวไหนมันหน้าเหมือนแกบ้างเนี่ย
ดูหน้าพิธีกรก่อนนะพี่เลือกนะดูหน้าพิธีกรด้วยนะฮะ
ถามพี่ดีกว่าตัวไหนอร่อยสุดเนี่ย
ตัวไหนอร่อยสุดครับพี่
ผมว่าตุ๊กแกอร่อยสุดแล้ว
ตุ๊กแก
หน้าเหมือน
อ๋อเอาก็เอาครับตุ๊กแกตุ๊กแก
เหงื่อตกเลย
อืมครับผม อันนี้ตัวหนึ่งยี่สิบบาทใช่ไหม
อย่าสั่นสิอย่าสั่น
ตุ๊กแกกินส่วนไหนของตุ๊กแกก่อนครับ กินหัวก่อนนะ
ค่ะ
เอาแล้วนะ ไม่ตุ๊กแกกับปาก โอ้ย อืมมันอร่อยกว่าลูกชุบแล้วมันเหนียวกว่าด้วยนะ
ไหนดูดิปะ
อืม ไม่กัดปากแล้วฮะ
เอาไปหาย
ไหนก็พี่ไม่กินไง ความอร่อยอะคุณผู้ชมโอ้โหกินไม่เหลือให้ผมแล้วฮะ
มัวแต่คิด ก็มัวแต่ฝัน ก็คงต้องพักก่อน มันไม่แน่นอน อยากจะรู้ว่าเธออยู่ตรงนั้นนะเธออยู่ที่ฉันหรืออยู่ที่ใคร ไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะฝัน ก็คงต้องพักก่อน มันไม่แน่นอน อยากจะคิดว่าเธอน่ะไม่ได้คิด ฉันจะได้ไม่ต้องคิด ให้เหนื่อยใจ yeah, yeah, yeah. ลาลาลา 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 เธอยั่วยวนสายตาท่าทางเหมือนคนรักกันหยอกเย้าให้ฉันเกิดความหวัง อยู่อย่างนั้น ค้างคาใจอย่างนี้ แต่บางทีเธอก็ดูไม่มีเยื่อใยเยือกเย็นปล่อยลอยแพในบ่อทุกข์ ปล่อยให้เราค้างเติ่งไม่เข้าใจ
วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ เสน่หาชมชิม ซึ่งก็เป็นโครงการที่เราทำในโครงการสนุกทุกเสาร์วันนี้เป็นครั้งแรกที่เปิดงานนะครับบรรยากาศวันนี้ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากนะครับแล้วก็รวมทั้งพี่น้องชาวหาดใหญ่จากนี้ไปนะครับทุกๆวันเสาร์หาดใหญ่เราก็จะมีเรื่องสนุกสนานตลอดนะครับเสาร์แรกก็จะเป็นหาดใหญ่ Walking Street นะครับแล้วเสาร์สอง สาม สี่ก็จะเป็นเสน่หาชมชิมก็บรรยากาศแบบนี้แหละครับซึ่ง รวมอาหารหลากหลายนะครับมีประมาณร้อยกว่าเมนูให้ท่านได้ชิมนะครับในสัปดาห์ต่อๆไปเราก็จะพยายามหากิจกรรมใส่เข้ามานะครับบางสัปดาห์เราก็อยากจะให้มีบรรยากาศของการแต่งแฟนซีบรรยากาศของการใส่วิกใส่หมวกนะครับจากนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องชาวหาดใหญ่สงขลามาช่วยกันสร้างกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อให้เศรษฐกิจของหาดใหญ่เราเติบโตขึ้นครับ
ไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะฝัน ก็คงต้องพักก่อนมันไม่แน่นอนอยากจะรู้ว่าเธออยู่ตรงนั้นนะเธออยู่ที่ฉันไม่อยู่ที่ใครก็มัวแต่คิด ก็มัวแต่ฝัน ก็คงต้องพักก่อนมันไม่แน่นอนอยากจะคิดว่าเธอนั้นไม่ได้คิดฉันจะได้ไม่ต้องคิด ให้เหนื่อยใจ ลาลาลา
สวัสดีค่ะค่ะพบกับร้านเรานะคะ ลูกชิ้นเด้งดึงค่ะ เป็นลูกชิ้นปลาอินทรีแท้นะคะ สดๆเลยนะคะ พบกันได้ทุกเสาร์ที่ สอง สาม สี่ นะคะ ในถนนเสน่หาชมชิมค่ะ รับรองค่ะอร่อยนะคะ น้ำจิ้มรสเลิศค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวถ้ากินแล้วไม่เด้งนะ เฮ้ยเด้งจริงเหรอ เด้งมากไป
ขอต้อนรับเข้าสู่ค่ำคืนแห่งความหฤหรรษ์นับตั้งแต่บัดนี้ไป มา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 ทองทุกราตรีแห่งความงามดูงดงามกลางกลาววาวสุขสันต์ก้าวไปตามดุจดาวแวววับวาววาบวามเฟียวฟาวปรบมือเกลียวกราวเพลิดแพรวพราวเพลิดรับปั๊บโยกย้ายมองสบตากันใจหลุดลอยไปตามเสียงเพลง รามราตรี
เอ๊
เป็นไงคุณผู้ชมขาบรรยากาศของเสน่หาชมชิ มที่อร่อยอจอพามาวันนี้
ครับ
ต้องบอกเลยว่า
ของกินก็เยอะด้วยนะตั้งร้อยกว่าร้านนะครับ
ใช่ ของกินก็เยอะนะอีกสีสันอีกอย่างหนึงที่ฉันชอบนะคุณ
ครับ อะไรครับ
เจ้าของร้านนี่เขาไม่ธรรมดานะแต่ละแต่ละคนก็แต่งตัวกันแบบจัดเต็มฟาดฟันกันสุดฤทธิ์สุดเดชนะ
อืม ครับ
เออ มากันได้นะคะ วันที่วันเสาร์
ครับผม
ที่สอง สาม สี่ก็จะเป็นเสน่หาชมชิม ถ้าเสาร์แรกของเดือนก็จะเป็น Walking Street นะคะที่แยกโอเดียนตรงนี้แหละมาได้แต่ห้าโมงเย็นห้าโมงหกโมงไม่รู้จะไปไหนมาเดินหาของกินตรงนี้นะคะ
ใช่แล้วครับ อืมครับผม แต่ว่าไม่ต้องมาเหมือนเรานะครับตอนบ่ายสามนะครับนะครับพี่นะครับ
เรารีบเรารีบ โอเค
อ่า
วันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนเนาะเดี๋ยวไปหาของกินต่อนะคะ ทิ้งภาพไว้ตรงนี้แล้วกันมาแล้ว
อ่าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มหันตาฮาเฮ